นี่วันนี้เราอยู่ที่เอื้องคำสายนะคะ ไปข้างในกันค่ะ
มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยได้จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม
ร้านอาหารพื้นเมืองเชียงใหม่นะคะ ชื่อว่าร้านเอื้องคำสายค่ะ เป็นร้านอาหารพื้นเมืองภาคเหนือต้นตำรับนะคะ ของศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่เลยค่ะ กับศูนย์อาหารบ้านตึกนะคะ หลวงอนุสารสุนทรค่ะ ต้นตระกูลของชุติมานิมมานเหมินนะคะ ที่สืบทอดกันมามากกว่า 5 ชั่วอายุคน เมนูแนะนำที่เขาห้ามพลาดนั่นก็คือ แกงฮังเลเชียงแสนนะคะ ข้าวบ่ายนะคะยำมะเขือส้มไส้อั่วหรือไข่คว่ำน้ำพริกตาแดงค่ะ แต่วันนี้เราจะทานอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เข้ามานะคะก็จะมีที่จอดรถนะคะเป็นสัดส่วนค่ะ แล้วก็ร้านสวยมากๆค่ะ เดินเข้ามานะคะ ก็จะมีพนักงานนะคะ แต่งชุดทางเหนือค่ะยืนต้อนรับอยู่ค่ะ อย่างแรกที่เราสั่งนั้นนะคะคือลาบเหนือค่ะ อันนี้นะคะก็ช่วงนี้เห็ดถอบกำลัง ออกนะคะ เราก็เลยสั่ง แกงคั่วเห็ดถอบมาค่ะ ในสูตรของร้านเอื้องคำสายโดยเฉพาะค่ะ อันนี้ก็คือไข่คว่ำนะคะ แล้วก็ไก่ทอดมะแขวนค่ะ หลังจากอาหารมาแล้วนะคะ เราก็เริ่มทานกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของลาบเหนือค่ะ ในสูตรของเฮือนคำฝ้ายนะคะ ก็มีความหอมค่ะ แล้วก็มีความเผ็ดไม่มากนะคะ
วันนั้นแม่กินลาบแหล่
เห็นระหว่างทานก็จะเห็นมีต่างชาติเข้ามาทานในร้านนี้เยอะพอสมควรค่ะ
เหลือสองอย่าง
ตรงที่ข้างๆร้านเอื้องคำสาย ร้านลักษณะของการเขาเรียกว่าร้านขันโตกค่ะก็จะเป็น นำอาหารแบบขันโตกมาให้กับ คนที่มารับประทานอาหารนะคะแล้วก็จะมีการแสดงให้ด้วยค่ะ แต่ในของเอื้องคำสายนะคะ ก็จะมีการรับประทานอาหารอย่างเดียวค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นแกงคั่วเห็ดถอบค่ะ นะคะก็จะใส่เห็ดถอบนะคะ
เห็ดถอบ
แล้วก็ใส่ผักลงมาค่ะ
ใส่นิดหน่อย
เป็นแกงก็ใส่กะทินะคะ ก็ทานแล้วก็เผ็ดไม่มากนะคะ ก็น่าจะเป็นสไตล์ของเหนือๆค่ะ เห็ดถอบนะคะ คล้ายๆกับเห็ดเผาะบ้านเรานะคะ ซึ่งเป็นชนิดเดียวกันเลยค่ะ ก็จะมีในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็ราคานะคะโลละประมาณ 400-600 บาทค่ะ
สั่งไปกี่อย่างเนี่ย
ช่วงที่เราขับรถมาเชียงใหม่นะคะ ผ่านเมืองลำปางนะคะ สองข้างทางก็จะมีรถจอดนะคะ เป็นรถกระบะมาจอด เพื่อที่จะลงไปหาเห็ดหอบกันแบบเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือไข่คว่ำนะ
นี่ไข่
ไข่มะแขว่น
คะ ทานแล้วก็คล้ายๆกับไข่เจียวเลยค่ะ
มันคืออะไรไข่เจียวเหรอมิน คือไข่อะไร
เขาทำทอดมา
ไข่เจียวเหรอ
ไข่ข้างในไง
เพิ่งเคยกินไข่คว่ำครั้งแรกนะคะ
ไข่อะไรข้างใน
เออ
ก็จะงงๆนิดนึงนะคะ ตอนหลังนะคะ
ไข่แดงอ่ะ
เราก็มาเปิด YouTube ดูว่าไข่คว่ำนี้คือยังไง เขาก็คือเอาไข่นะคะ
มันเป็นไข่แดง
เอาไปต้มค่ะ เสร็จแล้วก็นำไข่ที่ต้มแล้วมาผสมกับ หมูสับนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงต่างๆค่ะ แล้วก็นำลงไปทอดอีกทีนึงค่ะ ใส่ลงในไข่นะคะ
มันก็จะจืดๆนิดนึงเนาะเพราะมันเป็น
เปลือกไข่ค่ะ
น้ำพริกไอ้กับ
แล้วก็นำลงไปทอดแบบนั้นเลยค่ะ ส่วนอันนี้นั่นก็คือไก่ทอดมะแขว่นนั่นเองค่ะ มะแขว่นก็เป็นสมุนไพรนะคะ เครื่องเทศทางเหนือนะคะ เขาก็เอามาหมักนะคะ แล้วก็เอามาทอดค่ะ ก็มีความหอมนะคะ แล้วก็รสชาติไก่อร่อยมากเลยค่ะ ถ้วยชามนะคะ จานที่เขาใส่มานะคะ ก็ดูมีสไตล์นะคะ มีลักษณะทางเหนือเหนือนะคะ ทำให้อาหารที่จัดมานะคะ ดูมีระดับขึ้นมาเลยค่ะ และร้านนะคะก็มีความเงียบสงบนะคะ ค่อยๆทานกันไปนะคะ แล้วก็พูดคุยกันแบบเบาๆค่ะ แล้วก็มีพนักงานนะคะ คอยดูแลแล้วก็คอยเสิร์ฟน้ำอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เรียกได้ว่าบริการดีเยี่ยมเลยค่ะ ทานเสร็จแล้วนะคะ เราก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การทานอาหารที่ร้าน เอื้องคำสายนะคะ ก็จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไป Jarukun channel จะพาไปชิมอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ Jarukun channel ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
สวยเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายนอกร้านนะคะ ก็จะมีหลายร้านอยู่ด้วยกันค่ะ ที่รู้ๆคือจะมีร้านขันโตกอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ แล้วก็ร้านนี้นะคะอยู่ทางขวามือค่ะ ไปแวะชิมกันเลยค่ะ